พอบอกว่าประธานาธิบดีโอบามาจะออกทีวีค่ำวันอาทิตย์เวลาที่วอชิงตันผมก็รู้แล้วครับว่าเขาคงตกลงกันได้แล้วล่ะระหว่างริพับลิกันกับเดโมแครตเรื่องเพดานหนี้ถ้าตกลงกันไม่ได้แล้วก็วันที่2สิงหาเวลาบ้านเขาเนี่ยคือเส้นตายจะทำให้เงินเนี่ยหยุดไหลเลยเพราะว่าพอพ้นเพดาน 14.3 ล้านล้านเหรียญเนี่ยหนี้สร้างเพิ่มไม่ได้ ถ้าไม่ผ่านสภา ฝ่ายริพับลิกันก็ต่อรองมาตลอดเลยครับว่าถ้าจะผ่านได้เนี่ยจะต้องให้โอบามานั้นตัดค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นทางด้านความมั่นคงหรือว่าทางด้านเงินที่ใช้กับประชาชนโครงการต่างๆที่เดโมแครตทำเนี่ยจะต้องตัดออกมาเชือดเฉือนกันให้เต็มที่แต่โอบามาก็ไม่ยอมมาตลอดครับเจรจากันทั้งวันทั้งคืนมาหลายวันเนี่ยหลายคนก็บอกว่าสงสัยจะแย่แล้วเพราะว่าต่างฝ่ายต่างแข็งต่างแกร่งต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันเป็นอย่างยิ่งแต่ท้ายที่สุดอย่างที่ผมคาดแหละครับว่าการเมืองก็คือการเมืองแหละ เขาจะต้องหาทางออกให้ได้ไม่ฉะนั้นจะมีนักการเมืองไปแก้ปัญหาบ้านเมืองได้อย่างไรท้ายที่สุดโอบามาก็ประกาศแล้วครับว่าตกลงกันได้แล้ว นั่นก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยใน10ปีข้างหน้าตั้งเอาไว้เลยว่าจะลดค่าใช้จ่ายลดงบประมาณ1ล้านล้านเหรียญสหรัฐประมาณ30ล้านล้านบาทส่วนจะลงรายละเอียดว่าจะตัดอะไรกันที่ไหนอย่างไรนั้นต้องเขียนในร่างกฎหมายซึ่งก็จะต้องผ่านสภาก่อนเที่ยงคืนวันที่2สิงหาที่บ้านเขานะครับก็คือเที่ยงวันของวันพุธบ้านเรา กฎหมายนี้กำลังนาทีสุดท้ายเนี่ยกำลังเจรจาต่อรองกันอยู่ว่าจะตัดตรงไหนอย่างไรจะขึ้นภาษีไหมเพราะว่าโอบามาเองพยายามที่จะบอกว่าไม่ขึ้นภาษีแต่ว่าทางฝ่ายริพับลิกันบอกว่าต้องขึ้น ขณะเดียวกันบางเรื่องนั้นโอบามาบอกต้องขึ้นฝ่ายริพับลิกันก็ต่อต้านบางเรื่องที่ฝ่ายริพับลิกันบอกต้องตัดค่าใช้จ่ายโอบามาก็ไม่ยอมเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับนโยบายของพรรคเดโมแครตด้วยโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการรักษาพยาบาลเพราะว่าถ้าหากไม่ผ่านเส้นตายนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าไม่ยกเพดานกฎหมายไม่ยอมให้ยกเพดานได้เนี่ย ทันทีทันใดจะเกิดปัญหาเลยครับดอกเบี้ยจะแพงขึ้นคนที่ส่งบ้านอยู่ส่งรถอยู่นักศึกษาที่กู้เงินจ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องจ่ายแพงขึ้นทันทีแล้วก็เป็นไปได้ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ย รัฐบาลกลางจะไม่สามารถจ่าย บิล ค่าไฟฟ้าค่าบริหารของรัฐต่างๆได้มากมายหลายอย่างทีเดียวฉะนั้นยังไงยังไงก็ต้องหาทางออกครับตกลงกันได้หลักการแล้วว่าจะหักเงินเท่าไหร่จะลดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จะขึ้นไม่ขึ้นภาษีอะไรบ้างฉะนั้นต้องดูรายละเอียดแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นทั้งสองฝ่ายยอมตกลงกันได้เชือดเฉือนกัน ต่อรองกันถึงนาทีสุดท้ายจริงๆครับและนี่แหละคือการเมืองสหรัฐ